สวัสดีครับผมบ่าวนิพลคำตากาครับ วันนี้เขาโหมดเฮ็ดงานให้เราครับอ่าบ่าวเอทีมงานบ้านหน้าก็เดินทางกลับแล้ว วันนี้เดี๋ยวสิใส่ตรงมันแล้ว วันนี้ได้พนักงานใหม่ครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งพนักงานใหม่ นี่พนักงานใหม่เฮา
<laughs> พนักงานใหม่
พนักงานจับเหล็ก
จับเหล็ก
อ่ะเดี๋ยวสิพาลุยงานมานี่ อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง ตรงที่ตัดไว้เมื่อเช้านี้ครับ นี่ตอนนี้ว่างตรงแล้ว อัปเดตหลังนี่หลังนี่ก็ อ่าเหลือสร้างมาจัดการครับสร้างมาฉาบปูนแล้วก็เทพื้น ติดประตูติดหน้าต่างกะ ได้อยู่ท่านครับ หลังนี้เขาก็จะลุยกัน นี่ผมว่างตรงไว้ละ แต่ว่ายังบ่ไล่เชื่อมแข็งครับ เราจะไล่เชื่อมแข็ง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ขึ้นเชื่อมแล้วก็ตัดใส่ ตัวนี้ของนี่ก็เป็นอันเซตครับ นี่ นี่คือตรง ระยะว่างตรง หกสิบ หกสิบเซนติเมตรครับ บ่ทักครับบ่บ่ทักไล่นี่เพราะว่านี่เล็กซี่กะแข็งหนาครับ นี่กะโอเคละแข็ง แข็งแรงครับ เสร็จแล้วก็จะเอาแผ่นเรียบแผ่นซีเมนต์บอร์ดมาปูครับ พนักงานเรา
แข็งอีหลีอยู่อ่ะ
แข็งนะ หลายอันนะตัวนี้ ตัวห้องข้างนอกเนี่ยผมว่าง สี่สิบเซนติเมตรครับ สาเหตุที่ว่างสี่สิบนี่ ห้องนี้จะเอาคอนบูดครับ จะเป็นไม้ไม้คอนบูด ไม้ซีเมนต์ครับมาปู ปูไปส่วนห้องนอนสองห้องจะเป็น ซีเมนต์บอร์ดครับปู มาเดี๋ยวมาลุยกัน ฮัลโหล พนักงานใหม่เฮา ลุย ตักหน้าที่เจ้าของอยู่ไปเอาแบกเหล็กมาแล้ว
เอาคือใส่เอาใส่เอาแท้
โอ้ เรื่องของนี่ ไปตัดให้ครบก่อน ของนี้ตัดแล้วเรื่องห้องเดียวนี่ ตัดเหล็กกันครับ
เหลือห้องนี้กับห้องนั้นเนาะ
ตัดเหล็กแล้วเขาค่อยมาเชื่อมทีเดียว
เหล็กต่อบ่
ต่อใส่ต่อ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอไปซื้อเคยได้ยิน ยาวตัดสั้นต่อไม่พอไปซื้อ นี่ครับเหตุผลที่เอาเหล็กเฮ็ด เพราะมันเฮ็ด สองคนก็ได้ครับ อ่าก็เลย ใส่เหล็ก ถ้าเอาเป็นปูนหรือซีเมนต์เนี่ยโอ้ต้องใส่หลายคนครับแล้วก็ ค่าสร้างกับแพงครับ เป็นรายการครับ รายการตัดเหล็กเนาะ สอง เก้าสี่จุดห้า จับจับจับพนักงาน เดี๋ยวได้พนักงานใหม่ สองเก้าสี่ จุดห้า สองเก้าสี่ครึ่ง โอ้อากาศร้อนอบอ้าวครับ ร้อนขนาด อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวเขาจะตัด ต้องเบิดเจ็ดเซนเดี๋ยวไปลองเทียบกัน เป็นไรวะ เป็นไรล่ะ
ได้
โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วก็จะทำการตัด เจ็ดตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัดเสร็จปุ๊บยกประกอบแต้มไว้ แล้วก็จะไล่เชื่อมแข็ง เก็บสีเสร็จ อ่า เตรียมห่านหมอลำไว้
วันใส่บัดนี้
สิผ้าฟอนผ้าล่ำมัน ส่วนพี่เอาได้มูครับ
อย่าฟ้าวไรเปิ้ลน้ำใส่ก่อน
ได้มูเล่น ลูกเอื่อยมาเล่นน้ำกันเลย นี่มูเล่นแล้วครับพี่เอามาเนี่ย อ่ายาวกันเลยบาดเนี่ย เราจะ ไล่เชื่อมเดี๋ยวผมจะมาไล่เชื่อมที่หลังครับ เดี๋ยวต้องจับขึ้นไป
เจ้า
มาร์กไว้ก่อน นี่ครับ นี่ก็จะเป็นทางเข่าครับรีวิวให้พี่น้องเบิ่งจักหน้อย
ไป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 นั่งอยู่โฮมก่อน
อ่าเขาเขามาด้านนั่นครับเขามาด้านหน้านี่
เดี๋ยวมันเปียกแม่สิบอก
นี่คือด้านหน้า ให้พี่น้องเบิ่งจักหน้อยรีวิวจักหน้อยครับ เสร็จแล้วใส่เชิงชายอย่างเสร็จแล้วเหลือแต่ไปใส่กันนกจอกครับเดี๋ยวผมจะไปติดที่หลังกันนกจอก หลังนั่นกะ เหลือยิ่งเชิงชาย ด้านข้างนี่ครับ นิดหน่อยเออบ่แม่นยิ่งเชิงชายยิ่งขอบครับ ยิ่งขอบ ยิ่งขอบแล้วก็เดี๋ยวก็ฉาบแล้วก็เซ็ตหลังนั้น นี่คือทางเขานะพาพี่น้อง ย่างเขาบ้านจักหน่อยรีวิวจักหน่อยครับ นี่คือทางเขา เขามากก็จะเป็นระเบียงก่อนครับ ระเบียงขนาด สองเมตรครับ สองเมตรหรือเมตรห้าสิบเนาะเมตรห้าสิบมั้งครับ วายพ้นจำมาผิดเมตรห้าสิบ เขามาก็จะเป็นห้องโล่งครับ เป็นห้องโล่งเขากำลังจะปูตรงเรือเรือห้องโล่งนี่แหละครับเรือแค่นี้ เขามาก็จะเป็นห้องโล่ง ห้องโล่งเอาไว้ นั่งพักผ่อนเอาไว้นั่งเบิ่งทีวี ภายในบ้านก็จะมีหน้าต่างด้านนี้ แล้วก็หน้าต่างด้านหลังครับ พอเขามาห้อง โล่งปุ๊บเขาเลี้ยวไป ก็จะเป็นห้องโล่งเข้ามา ตรงเข้าไปห้องน้ำครับ ตรงเข้ามาห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำครับ นี่ก็จะเป็นประตูห้องน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวการเทพื้นการตั้งติดตั้งเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์เทสคลิปรีวิวปันพี่น้องในเบื้องผมก็ได้ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เบิ่งวิธีการมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงกันมาเป็นห้องน้ำ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องนอนติดกัน นี่ จะเป็นห้องนอนติดกันครับ
อันนี้ห้องหนึ่ง
นี่ห้องนอนแรกอ่ะห้องนอนสองคือ
อันนี้ห้องหนึ่งเนาะ
นี่คือทางเข้า ทางเข้าห้อง
อันนี้ห้องที่สอง
อ่า
ห้องคิตตี้
นี่ห้องหนึ่ง ห้องนี้จะเป็นห้องที่ L ครับห้องแรกนะ
<laughs> มาแล้วดอกห้องคิตตี้ค่ะ
ห้องแรก ห้องแรกจะเป็นห้องที่ L นี่ ห้องถัดมาก็จะเป็นห้องพ่อกับแม่ครับนี่ ก็มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับแล้วก็หนึ่งห้องโถงหลังไม่ใหญ่ครับขนาด อ่า หกคูณแปดครับหกคูณแปดเมตรครับหลังนี้ครับ หลังบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังจะเฮ็ดเวลาเสร็จเรียบร้อยจังสีมา รีวิว รายละเอียดต่างๆให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อพี่น้องได้เป็นแนวทางเพื่ออยากไปเฮ็ดแล้วก็ รีวิวค่าใช้จ่าย ขั้นตอนทุกอย่างครับรายละเอียด สิลงรายละเอียดให้พี่น้องได้ชม ประหยัดได้หลายครับหลังนี้ประหยัดค่าแรงสองแสนบาทครับ หลังนี้ โอ้มันนี่อากาศร้อนครับ ส่วนหลังนั้นเขาก็ เหลือสร้างคำว่าฉาบให้ ฉาบให้แล้วก็ ติดประตูติดหน้าต่างเทพื้น แล้วค่อยตกแต่งที่หลังครับค่อยตกแต่งค่อย งานตกแต่งค่อยเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวเขาเอาหลักๆให้มันเสร็จก่อน ตอนนี้โดดขามาเฮ็ดหลังนี่ เพื่อจะปูตรง ว่างว่างแผ่นพื้น แอมติดตั้งหน้าต่างประตู แล้วค่อยมาเก็บงานฝ้างานตกแต่งค่อยเก็บที่หลังครับเดี๋ยวเอาหลักๆให้เสร็จก่อน มามานี่เอามาใส่ ตรงกันให้มันเสร็จเหลืออีกสองห้อง อ่าจริงๆแล้วเหลือห้องโล่งห้องโถง ก็เสร็จ อ่ะลุยนางเอก พนักงานเขา เอาอุปกรณ์มาไปผล เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เขาว่างตรง วางตรงเสร็จแล้วเหลือแต่เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะไล่เชื่อมแข็ง เพราะว่าให้น้องปินมาจับ จับให้ เพราะว่ามันมันเชื่อมคนเดียวบ่ได้ครับต้องจับสองฝั่ง นี่เสร็จแล้วครับนี่ เสร็จแล้วพี่น้องครับ อันนี้ว่างตรงเสร็จเรียบร้อยเป็นเฮือนแล้ว ถือว่างานเหล็ก ไล่เชื่อมแข็ง อ่าตรงแต่ถือว่าเสร็จแล้ว เสร็จสำหรับงานเหล็กเหลือแต่ระเบียง ระเบียงเดี๋ยวค่อย ไปที่หลังครับเอาตัวบ้านเนี่ยเสร็จก่อน เดี๋ยวจะไปไล่เชื่อมแข็งเสร็จ ทาสีเก็บสีให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วเคลียร์ เคลียร์ด้านล่างเคลียร์ขยะ เคลียร์ของข้างใต้ เอาแผ่นพื้นมาปู แอม เป็นอันเสร็จครับ โอ้ฮ้อนมากมื้อนี้อากาศฮ้อน แต่ลุยกันกับน้องปินสองคนครับ มื้อนี้ ได้พนักงานใหม่ อ่า พอเอกลับบ้านแล้วก็ เฮ็ดสองคน บ้าน หลังน้อยๆจากมือของเรา ใกล้สิเป็นรูปเป็นร่างใกล้สิเสร็จเรียบร้อยครับเป็นรูปเป็นร่างละใกล้แล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นรูปเป็นร่าง เข้าโค้งขึ้นมาเด่นชัดชัดเจนแล้วครับ สองหลังติดกัน หลังนี้เป็นอีกอ่าเป็นทรงไทย ทรงอ่าบ้านเฮาครับทรงจัว ทรงไทยประยุกต์ ทรงจัว อันนี้เป็นโมเดิร์นโมเดิร์นรอบครับเจียวรอบปูนคัดเปื่อยเป็นโมเดิร์น ระหว่างนี้ ระหว่างนี้ที่เว้นไว้นี่ ตรงนี้คือ สิเฮ็ด อ่ามุมจัดสวนครับเฮ็ดหม่องนั่ง แล้วก็เฮ็ดบ่อปลาน้อยอยู่นี่ แล้วก็ปลูกต้นไม้เอาเป็นมุมสบายๆเอาไว้นั่ง อ่า นั่ง เซาเมื่อยนั่งพักผ่อนครับ เป็นมุมเอาไว้นั่งคิดงานนั่งพักผ่อนนั่งเซาเมื่อย ตัวบ้านก็เหลือแตะปูตอนนี้เขาวางตรงเสร็จเรียบร้อย อ่า แล้วก็เหลือระเบียงครับ ระเบียงเดี๋ยวค่อยเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดตัวบ้านให้เรียบร้อยก่อน กะเดี๋ยวเก็บสีอีกจักสองสามมือปูแผ่น ปูแผ่นแอม แอมเสร็จแล้วก็งานฝ้างานไฟกันนะสิเรียบร้อยครับบ่มีรายละเอียดอย่างไรเพราะว่า โครงสร้างเสร็จก็เปรียบเสมือนว่าบ้านเสร็จแล้วครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้าน นอกดาวจริงๆนอกดาวเนี่ยมันประกอบได้ครับแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นงานเชื่อมกัน ถือว่าเป็นกึ่งนอกดาว สาเหตุที่เอาเหล็กกะ ได้อธิบายปันพี่ปันน้องได้ฟังแล้วว่า มันจับมันบายง่ายครับเฮ็ดสองคนก็ได้งานเหล็ก แล้วก็เฮาก็ประหยัด ค่าสร้างเพราะว่ากะเฮ็ดเอา หลังนี้ประหยัดค่าสร้างไปบ่ต่ำกว่า สองแสน ครับ หลังนี้ อ่าช่างวิโรจน์ว่าทางงานขนาดนี้ประมาณ สองแสน ค่าสร้าง ตอนนี้ก็ประหยัดได้หลายครับ หลังนี้ก็โครงหลังคา ทุกอย่างเฮ็ดเอาครับเหลืองานปูนงานปูนเนี่ยให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ครับเพราะว่าเฮ็ดบ่ไหวครับเฮ็ดผู้เดียว อีกอย่างหนึ่งงานปูน มันต้องใส่คนหลายคนครับมันบ่คืองานเหล็ก งานเหล็กนี่สองคนก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง อะไรละผู้ซอยเฮา ไม่ปะ
ไม่ ฮ้อนเลย
เนี่ยพนักงานใหม่เฮา
เดี๋ยวแม่แม่มาเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง อันถ้าด่านเปิดเนาะแม่มาเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งหลังนี้ แม่สิว่าโอ้ยเอแล้วดินบล็อกบ่พอเนี่ย <laughs> คือได้อ่านอันดินจี้มาเซอร์นะ
แม่เฒ่าสิว่า
นี่ห้องดินบล็อก
เป็นหยังคือเฮ็ดแนวนี้นะครับนั่นแม่เฒ่ามากจังสิไทย ไทยปันพี่น้องเบิ่งเพิ่นสิมาถ่วง ดินบ่พอบ่บล็อกบ่พอบ่
ดินบล็อกบ่พอน่ะจังได้อันดินอิฐมาเซอร์
อ่า บล็อกบ่พอบ่คือเดี๋ยวดินจีมาใส่ขนาดดินจีคืออิฐแดงครับ <laughs> แม่เฒ่าบ่เข้าใจบ้านนี้อันคันมาเห็นจังซี่ทั้ง สร้างเฮ็ดบ่เป็นบ่สิอีกจักหน่อยแล้วนี่คือคัดเป็นด่างๆไล่ๆจังซี่นะ <laughs> ผู้เฒ่านะครับเนาะ อันนี้ครับเป็นสไตล์รอบครับรอบคือปูนดิบปูนเปื่อย มันก็จะเป็นด่างๆจังซี่ละเป็นงานดิบ อ่าสาเหตุที่เอาบล็อกนะครับ เอาไว้เป็นงานโชว์ครับ เป็น เป็นบ้านปูนดิบ แล้วก็เฮ็ดให้มันอาร์ตๆจักหน่อย
ให้ป้ามาเห็นให้คักละ
ศิลปะครับศิลปะฮะ
ให้ป้ามาเห็นให้คักละเอื้อยแม่ไหม
อ่า
<laughs>
เอ้เลยคือเฮ็ดอันนี้นะปะ
เออ เอแล้วดินบล็อกบ่พอเนี่ยคือได้เอาดินจี้มาเซอร์สิวะ
<laughs> ตอนนี้เขาก็ใกล้สิเสร็จเรียบร้อยครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศการ ปูตรงการสร้าง ห้างสร้างบ้านของเฮาสามคนครับน้องปินน้องที่แอล บ่าวนิพนธ์ใกล้แล้วครับพี่น้องครับใกล้สิเป็นความจริงแล้วขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่
ดินบล็อก
เข้ามาติดตามรับชมครับ อันนี้ดินบล็อก
จี้
อิฐ อิฐเนี่ยอยู่บ้านแม่เฒ่าเอิ้นดินบล็อก
ดินบล็อก
ดินบล็อกอันนั้นดินจี้ครับ
อันนั้นดินจี
<laughs> อิฐแดง
เขาเขาจี้เอาไว้เนาะ
ฮะ
<laughs> เขาจี้เอาไว้เนาะ
หาไว้เจอไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุก กำลังใจทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจังเสียอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันเฮ็ดบ้านสร้างห้าง จนแล้วครับแล้วแล้วสิมารีวิว ให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดตั้งแต่เริ่มสร้างแล้วก็รายละเอียดค่าใช้จ่ายขั้นตอนเพื่อพี่น้องได้ นำไป apply ไปประยุกต์ในการ อยากสร้างอยากเฮ็ดเอง ไปเข้มๆอ่ะ
เจ้าใส่เกลือนำจักหน่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตากล้าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่เด้อสวัสดี
สวัสดีครับน้องเอกน้อยครับเล่นนิ้วมีมูไม่สนใจแล้วครับ
<laughs> เล่นน้ำ